รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร สวัสดีครับ กระผมนายสุรชัยจันแดง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอกันทรวิชัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดมหาสารคาม บริหารงานโดยท่านดรจักริดบุญเดช ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดมหาสารคาม และท่านธีรพงษ์รุ่งเรืองศิลป์รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดมหาสารคาม ทั้งนี้จังหวัดมหาสารคาม ถือเป็นเมืองเก่าแก่มาแต่โบราณ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน มีจุดเด่นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่หลากหลาย อาทิเช่น การทำบายศรีสู่ขวัญ เพื่อประกอบในพิธีบายศรีสู่ขวัญ เพื่อเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของคนไทย ด้วยเหตุนี้สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดมหาสารคาม จึงได้เห็นความสำคัญของการทำบายศรีสู่ขวัญ ซึ่งเป็นทั้งเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของอำเภอกันทรวิชัย จึงได้เข้ามาส่งเสริม ในด้านการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อให้เป็นการสืบสานวัฒนธรรม ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้คนรุ่นหลังได้สืบสานต่อไป และยังช่วยสนับสนุน ต่อยอดในด้านของอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวและชุมชนอีกทางหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะเราจะมาศึกษาและเรียนรู้การทำบายศรีสู่ขวัญซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราค่ะดิฉันครูศศกรบรรทุปารับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะการเรียนรู้ในการทำบายศรีในครั้งนี้นั้นเราได้รับเกียรติจากพ่อบายศรีคือคุณประเสริฐโฮมราชค่ะคุณประเสริฐคะแนะนำตัวเองค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายประเสริฐ หมราช ปัจจุบันอยู่บ้านหนองอุ่ม ตำบลนาศรีนวล อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับ
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักอุปกรณ์ในการทำบายศรีกันก่อนนะคะ หนึ่ง ใบตอง ซึ่งใบตองที่ใช้เป็นใบตองกล้วยตานี สอง พาน ในที่นี้จะใช้พานแว่นฟ้า ซึ่งผูกติดกับลวดและรองพื้นพานด้วยโฟม สาม ดอกไม้ ใช้ในการประดับ สี่ เครื่องเย็บกระดาษ ห้า ตะปูเข็ม หก ไม้ปลายแหลม นั่นก็คือไม้เสียบลูกชิ้นเรานั่นเองค่ะ เจ็ด ริบบิ้น สีขาว สีชมพู ความยาวที่ตัดไว้นะคะ คือ ห้า นิ้ว แปด ไม้บรรทัด ใช้สำหรับวัดขนาดใบตอง เก้า ลวด ตัดความยาวที่ ยี่สิบ นิ้ว แล้วพับครึ่งใช้สำหรับดัดให้สวยงาม สิบ ค้อน ไว้ใช้สำหรับตอกไม้ปลายแหลมในแต่ละชั้น สิบเอ็ด น้ำมันมะกอก ใช้ผสมน้ำ แช่ช่อบายศรีที่ทำเสร็จแล้ว สิบสอง ผ้า สำหรับเช็ดใบตอง สิบสาม โฟมตัดเป็นวงกลม มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก นิ้ว สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว หก นิ้ว เก้า นิ้ว ห้า นิ้ว และ สี่ นิ้วค่ะ จำนวนอย่างละหนึ่งแผ่นนะคะ การเลือกและการทำความสะอาดใบตอง มักนิยมใช้ใบตองกล้วยตานี เนื่องจากมีความเหนียว ไม่แตกง่าย นำมาพับม้วนเป็นรูปลักษณะต่างๆได้ง่าย และเก็บไว้ได้นานหลายวัน การทำความสะอาดใบตองนั้น ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำ เช็ดเบาๆ เช็ดตามรอยเส้นของใบ ไปในทิศทางเดียวกัน อย่าเช็ดกลับไปกลับมา เพราะจะทำให้ใบตองฉีกหรือช้ำได้ค่ะ ส่วนกระฉีกใบตองนั้นจะมีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ทำริ้วบายศรี และกลีบผกา ใช้ขนาด สาม นิ้วคูณ แปด นิ้วค่ะ สอง ห่มริ้วบายศรี ใช้ขนาด สอง นิ้วคูณ หก นิ้วค่ะ สาม เข้าแม่บายศรี ใช้ขนาด สาม นิ้วคูณ สิบ นิ้วค่ะ สี่ รัดข้อฐานยอดบายศรี ใช้ขนาด สอง นิ้วคูณ ห้า นิ้วค่ะ ห้า ห่อฐานบายศรี ใช้ขนาด สอง นิ้วคูณ แปด นิ้วค่ะ การพับกรวย นำดอกพุดมาวางตรงกลางริบบิ้นที่ตัดไว้แล้วม้วนค่ะ เสร็จแล้วเย็บด้วยเครื่องเย็บกระดาษนะคะ เพื่อป้องกันการคลายตัวของริบบิ้น ในการทำริ้วบายศรีนั้น เราสามารถใช้ได้ทั้งใบตองและริบบิ้น ในที่นี้เราจะใช้ริบบิ้นเพื่อความสวยงามค่ะ จะทำทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชิ้นค่ะ การห่มริ้วบายศรี เมื่อเราได้ริ้วบายศรีแล้ว ต่อไปจะเป็นการห่มริ้วบายศรีกันนะคะ เริ่มจากการวางผ้าที่นุ่งบายศรีไว้ด้านหลัง แล้วจับจีบยกนมขึ้น เราจะห่มริบบิ้นสีขาวสองชั้น จากนั้นใช้ริบบิ้นสีชมพูห่มบายศรีอีกสามชั้น แล้วใช้เครื่องเย็บกระดาษเย็บไว้ แล้วห่มใบตองขนาดสองนิ้วคูณหกนิ้วห่มอีกชั้นหนึ่งค่ะ ซึ่งการห่มริ้วบายศรีนั้น เราจะไล่ระดับการห่มลงไปเป็นชั้นๆ การทำยอดแม่บายศรี นำริบบิ้นมาม้วนเป็นกรวยแหลม สอดลวดเข้าไป แล้วเย็บด้วยเครื่องเย็บกระดาษ แล้วห่มด้วยริบบิ้นสีขาวห้าชั้น และห่มด้วยริบบิ้นสีชมพูอีกสี่ชั้นค่ะ การเข้าช่อแม่บายศรี เมื่อเราได้ริ้วและยอดบายศรีแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนการเข้าช่อแม่บายศรีนะคะ โดยการนำริ้วบายศรีมาวางทับกึ่งกลางยอดบายศรี แล้วนำใบตองขนาดสามนิ้วคูณสิบนิ้ว มาห่ม แล้วเย็บด้วยเครื่องเย็บกระดาษค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบเก้าริ้วนะคะ เราถึงจะได้ช่อแม่บายศรีแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำไปแช่น้ำที่ผสมน้ำมันมะกอกค่ะ การทำกรวยยอดบายศรีใช้ใบตองขนาดสองนิ้วคูณแปดนิ้ว พับครึ่งแนวยาว แล้วนำใบตองขนาดเดียวกันอีกชิ้น พับครึ่งแนวยาว มาสอดเข้าไป ให้ห่างกันหนึ่งนิ้ว เย็บเก็บไว้นะคะ ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวตามความต้องการ แล้วมาประกอบเข้ากันเป็นวงกลม เสร็จแล้วทำกรวยห่อยอดด้วยการฉีกใบตอง ตามต้องการ แล้วม้วนเป็นยอดแหลมค่ะ เย็บเก็บไว้แล้วตัดแต่งส่วนฐานกรวยให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเป็นการทำกลีบผกา เพื่อตกแต่งฐานกรวยค่ะ โดยการนำใบตองขนาด สาม นิ้วคูณ แปด นิ้ว มาพับเข้าซ้ายขวาให้เป็นกลีบ เย็บเก็บไว้ แล้วนำมาวางทับ ห้า ชิ้น เย็บเก็บไว้ ทำทั้งหมด หก ชุดค่ะ นำมาเย็บรวมกันให้ได้ความยาวพอดีกับฐานกรวย ขั้นตอนสุดท้ายของการทำยอดบายศรี คือการทำรัดข้อฐานยอดนะคะ โดยเริ่มจากการทำริบบิ้น นะคะ นำมาวัดความยาวของฐาน แล้วนำใบตองขนาดบายศรี สอง นิ้วคูณ ห้า นิ้ว มาห่มริบบิ้น เย็บเก็บไว้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวตามริบบิ้น แล้วเย็บประกอบกันเป็นวงกลมค่ะ การห่อฐานบายศรี ใช้ใบตองขนาด สอง นิ้วคูณ แปด นิ้ว พับครึ่งแนวยาว นำมาห่อฐาน แล้วเสียบด้วยตะปูเข็มเก็บงาน ทำไปเรื่อยๆ จนรอบฐานค่ะ แล้วทำให้ครบทุกฐาน เราจะได้แบบนี้ค่ะ การประกอบพานบายศรี โดยเริ่มจากการประกอบฐานบายศรีก่อนนะคะ ซึ่งการประกอบฐานนั้นควรเริ่มต้นจากฐานใหญ่สุด ไล่ลำดับไปหาฐานที่เล็กที่สุดค่ะ โดยใช้ไม้ปลายแหลมเสียบยึดไว้เพื่อความแข็งแรงของพาน เสร็จแล้วใส่ยอดบายศรีนะคะ ต่อไปเป็นการประกอบแม่บายศรีค่ะ เริ่มจากการแบ่งช่องไฟให้เท่าๆกัน แล้วนำแม่บายศรีมาวางตั้ง แล้วให้ใช้ไม้ปลายแหลม ช่วยเสียบยึดไว้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ จนครบเจ็ดชิ้นนะคะ ส่วนการประกอบแม่บายศรีชั้นที่สองและสามนั้น จะประกอบเช่นเดียวกัน แต่จะวางสลับช่องกันค่ะ เมื่อประกอบพานบายศรีเสร็จแล้ว เราจะตกแต่งพานบายศรีด้วยดอกไม้ให้สวยงามนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ดอกไม้ที่เป็นมงคล เช่น ดอกดาวเรืองที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง และยังเหมือนกับมีเงินทองเหลืองอร่าม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกันทรวิชัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ ได้เข้ามาให้การสนับสนุนและส่งเสริมการทำพานบายศรีสู่ขวัญในด้านของอาชีพค่ะ โดยการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรวิชาการทำพานบายศรีสู่ขวัญ โดยนำวิทยากรผู้มีความรู้และประสบการณ์สูง มาถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนผู้สนใจเรียนรู้ และยังสอดแทรกองค์ความรู้ในด้านการประกอบอาชีพ เช่น การทำแผนการตลาด การจัดทำบัญชี และการขายแบบออนไลน์ ทั้งนี้กศน.อำเภอกันทรวิชัยได้จัดทำกลุ่มศูนย์จำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ออนไลน์ของกศน.อำเภอกันทรวิชัย หรือ โอ โอ ซี ซี เพื่อให้ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หรือประชาชนทั่วไปได้แสดงสินค้า ประชาสัมพันธ์ วางจำหน่าย หรือสร้างช่องทางการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ ตลอดจนให้คำปรึกษาและให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิต และการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ซึ่งจะเน้นไปที่กลุ่มผู้มีรายได้น้อย เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นตาม แนวทางโครงการไทยนิยมยั่งยืนตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ